ดูเรื่องคนละครึ่งเฟสสามที่ทางครม.ไฟเขียวมากันบ้างนะครับรายละเอียดของคนละครึ่งเฟสสามนี้นะครับรวมทั้งยิ่งใช้ยิ่งได้ครั้งนี้นะฮะ ในเฟสสามนี่จะเริ่ม สี่ ตุลาคมนะครับโดยเฉพาะ การซื้อสินค้าเครื่องดื่มอาหารผ่าน Food Delivery นี้จะเริ่ม สี่ ตุลาคมนะครับแต่ในส่วนของเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะโอนให้นะฮะตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเอามาดูในส่วนของการ ปรับลดกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับการปรับลดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเดิมอย่างคนละครึ่งเฟสสาม สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ก็จะขยับมาอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์นะครับยิ่งใช้ยิ่งได้เดิมหนึ่งล้านสี่แสนจะขยับใหม่มาอยู่ที่หนึ่งล้านสิทธิ์นะครับการปรับลดกลุ่มเป้าหมายนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การลงทะเบียนนั่นเองเป็นคำยืนยันจากทางโฆษกกระทรวงการคลังนะครับและในส่วนของ Food Delivery ที่จะเริ่ม สี่ ตุลาคมเนี่ยตอนนี้อนุมัติ สอง รายด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่าคนละครึ่งจะสามารถใช้ใน Food Delivery ได้มาดูอย่าง Grab แล้วก็ Line Man กันหน่อยนะฮะ Grab Line Man ส่วนที่เหมือนกันก็คือ จี พี เขาจะเก็บไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนที่ต่างกันก็คือเรื่องของค่าจัดส่งอย่าง Grab เองเขาจะลดให้ ยี่สิบห้า บาทเมื่อสั่งซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรายการสั่งซื้ออื่นๆที่ไม่ใช่จากโครงการนะฮะ แต่ถ้าเป็น Line Man นะฮะอันนี้จะเป็นการสนับสนุนค่าจัดส่ง สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อครั้งหรือไม่เกิน สองพัน บาทตลอดระยะเวลาของโครงการนั่นเองครับ ส่วนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะได้ตั้งแต่นะครับหนึ่งตุลาคมคือคลังเขาจะมีการโอนเงินให้นะครับอันนี้เป็นอีกส่วนถ้าร้านอาหารไหนร้านเครื่องดื่มไหนในโครงการนะครับแล้วอยากขายผ่าน Food Delivery ทั้งหลายเนี่ยนะฮะไปสมัครได้ผ่านทางแอปถุงเงินนะครับเขาจะเริ่มให้สมัครตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ส่วนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็จะไปเติมกับวงเงินเดิมที่เรามีอยู่ที่เราใช้กันไม่หมดเนี่ยนะฮะก็สามารถใช้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ อีกฟากหนึ่งเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามเดือนตุลาคมนี้ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณธนกรบอกครม.เห็นชอบนะครับขยายโครงการไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า เลยนะครับแล้วก็ปรับหลักเกณฑ์ทัวร์เที่ยวไทยเดินทางได้แบบทุกวันแล้วก็เพิ่มแพ็กเกจนำเที่ยวเป็น สามสิบ รายการนะครับ นอกจากนี้ครม.ยังเห็นชอบกรอบแผนงานหรือโครงการภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แผนงานที่ สาม วงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเงินนี้ก็จะมาจากพรก.เงินกู้เพิ่มเติม สองห้าหกสี่ นะครับกลุ่มเป้าหมายหลากหลายครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้จัดการ ผู้ประกอบการแรงงานในระบบเกษตรกรด้วยวิสาหกิจชุมชนแม้กระทั่งคนว่างงานวัยแรงงานในตลาดแรงงานหรือกำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานก็อยู่ในกลุ่มเป้าหมายนี้